คุณค่าที่ 2 ที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนะครับ คือโอกาสที่คุณจะเปลี่ยนจากงานฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาได้ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนงาน งานฝั่งซ้ายกับงานฝั่งขวาที่โรเบิร์ตคิโยสกิหมายถึงมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมี E S B I E ก็คือ employee นะครับ เรารับจ้างคนอื่นเพื่อทำงาน ส่วน S ก็คือ sales employee เรารับจ้างตัวเองเพื่อทำงาน สังเกตดูไหมครับ ว่าไม่ว่าจะเป็น E หรือ S เรายังรับจ้างใครบางคนอยู่เพื่อทำงาน แปลว่าเราจะไม่มีอิสรภาพทางด้านเวลาที่แท้จริง ตัวแปรสำคัญคือเรื่องของเวลาครับ เพราะว่างานฝั่งขวา B ก็คือ business owner แล้วก็ I investor ทั้งสองอย่างเนี่ยครับมีเวลามีอิสรภาพทางด้านเวลาและการเงินที่มากพอ ฝั่งซ้ายเขาเรียกว่า active income ส่วนฝั่งขวาเขาเรียกว่า passive income นะครับ บางคนสามารถย้ายจากงานฝั่งซ้ายไปอยู่ฝั่งขวาได้ไม่ยากเย็น แต่สำหรับบางคนโอกาสการย้ายฝั่งแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสของการย้ายจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลักๆอยู่ 5 วิธี 1. ก็คือคุณต้องมีค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์ หรือค่าเช่าจากสิ่งต่างๆเนี่ยมากพอ 2. คุณต้องมีดอกเบี้ยที่มากกว่ารายจ่าย 3. คุณต้องมีเงินปันผลจากธุรกิจกิจการที่ประสบความสำเร็จ ทั้ง 3 อย่างเนี่ยครับสังเกตดูว่ากว่าเราจะมีค่าเช่าที่มากพอ มีดอกเบี้ยที่ตอบแทนผลตอบแทนเข้ามารายปีที่สูง และก็มีเงินปันผลจากกิจการที่ประสบความสำเร็จ 3 อย่างนี้ครับต้องใช้ทุนที่สูงมาก นั่นจึงทำให้เป็นโอกาสที่หลายๆคนไม่สามารถที่จะย้ายจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาได้ ส่วนข้อ 4 ครับ ค่าลิขสิทธิ์ ตรงนี้เองครับเป็นส่วนที่คนธรรมดาสามารถทำได้ แต่คุณต้องมีความสามารถมากพอ เช่น คุณอาจจะเป็น J.K. Rowling เขียนหนังสือและประสบความสำเร็จได้ค่าลิขสิทธิ์จากผลงานที่ทำตลอดมา หรือข้อ 5 ข้อสุดท้ายคือ คุณต้องเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภค และนี่เองครับ คือสิ่งที่โรเบิร์ตคิโยสกิบอกว่า คือคุณค่าส่วนที่ 2 ที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจเครือข่าย นั่นคือคุณสามารถที่จะย้ายจากการเป็นคนฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวาได้ โดยการเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่าธุรกิจเครือข่าย ขอต้อนรับสู่โอกาสที่ 2 ที่ซ่อนอยู่ และทุกคนสามารถประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ ขอบคุณครับ